นี่ครับน้าลำก็ร่อนนะครับเอาลำมาร่อนนะ นี่ครับลำผมซื้อมาเป็น ซื้อแล้วครับลำอ่อนเลยนะครับนี่จากโรงสีนะครับ นี่ขนาดว่าอ่อนๆนะครับละเอียดแล้วนะครับ พอขูดๆไปแล้วแกบเยอะครับ นี่ครับ กากจะเยอะนะครับ พอเราร่อนไปแล้วนะ กากแกบเยอะมากครับนะนี่ครับ แกบยังเยอะนะครับขนาดเป็นลำอ่อนนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ร่อนนะฮะ เวลาไปผสมเหยื่อครับบางทีแกบเนี่ยครับปักมือครับนวดๆอย่างปักมือเลยครับเนี่ย นี่ฮะแกบพวกนี้นะครับปักมือได้เลยครับเนี่ย เวลาปลาโดดก็โดนได้นะครับ นี่ครับแกบเยอะมากครับ จะทิ้งเลยครับคืนนี้ก็ไม่เอาเลยครับทิ้งเลย นี่ครับนะ ได้แล้วครับเนี่ยละเอียดยิบครับประมาณ ประมาณโลกว่าครับนี่ครับ ประมาณโลโลครึ่งครับไม่ต้องตรงเป๊ะนะครับนี่ครับ ละเอียดจริงๆครับละเอียดยิบเลย ไม่มีกากเลยนะครับ แบบนี้ หัวอาหารนะครับ เรามาเราก็แช่น้ำไว้เลยนะครับแช่น้ำไว้ให้ ให้มันอมน้ำอืดนะครับแล้วมันก็จะเละนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาบีบให้มันเละนะครับ เตรียมไว้นะครับนี่ครับ ใส่น้ำให้พอดีพอดีนะครับแช่ไว้นะครับพอแช่ไว้แล้วหัวอาหารมันก็จะอืดนะครับ อืดแล้วมันก็จะเละนะครับ อันนี้เป็นหัวอาหารปลานิลนะครับประมาณครึ่งโล หัวอาหารปลาดุก ก็ไม่ถึงครึ่งโลครับครึ่งของครึ่งโลนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมเหยื่อไว้แล้วเราก็ไปผสมกับพวกชุดลำขนมปังอีกทีนะครับ ลำประมาณโลกว่าๆครับ ตัวแรกนะครับนี่ ตัวแรกเลยลำโลกว่า ลำแล้วผมก็จะตามด้วยหัวอาหารเลยนะครับนี่ นี่ครับหัวอาหารเลย สมกับลำนะครับนี่ ให้เข้ากันนะครับนะ มะขวิดครับนะใส่มะขวิดอีกสองถุงนะครับ มะขวิดผมจะใส่สองถุงตลอดนะครับ เนี่ยมะขวิด มะขวิดยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เนี่ย มะขวิด หนึ่ง เนี่ยมะขวิดสองถุง ใส่มะขวิดสองถุง ค่อยๆผสมไปนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็คนนะครับเนี่ยปั่นให้เข้ากันเลยใจเย็นๆ ไปเรื่อยครับ เสร็จแล้ว จริงๆแล้วตามด้วย เอ่อเป็น ยี่สกนะครับเหยื่อยี่สกหนึ่งถุงนะครับ แต่เนื่องจากที่ร้านค้ายี่สกไม่มีนะครับผมก็เลยเอาปลานิลมาแทนนี้ ปลานิล อ๋ออันนี้ปลานิลใส่ไปแล้วครับโอ้โหลืมลืม อ๋อนี่ครับปลานิลครับปลานิลใส่ไปก่อนแล้ว <laughs> ลืม เนี่ยอันนี้เป็นปลานิลนะ ยี่สกเนี่ยอันนี้มะขวิดครับสองถุงมะขวิด ตามด้วยที่จริงต้องใช้เหยื่อยี่สกนะครับหนึ่งถุงแต่ไม่มีผมเลยเอาปลานิลมาแทนนะเนี่ยปลานิล โอเค ปลานิลเสร็จแล้วผมก็จะตามด้วยแยมโลนะครับนะ แยมโลอีกหนึ่งถุงนะครับ เนี่ยแยมโลนะครับแยมโลอีกหนึ่ง เหมือนเดิมครับ บีบให้มันแตกนวดให้เข้ากันครับ ไม่ใช้เครื่องปั่นมันก็จะไม่ละเอียดมากนะครับนะ มันก็จะเป็นผงๆอยู่นะครับ เวลาไปตอกบีบก็จะมีผงๆนะ ไม่ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันก็ดีไปอย่างนะครับ เวลาแตกตัวในน้ำแตกตัวได้หลายอย่างนะทั้งแยมโลทั้งมะฟิดได้หมดครับ นี่ครับพอละเอียดในระดับหนึ่งแล้วก็ มีตัวนะครับสุดท้ายนะครับนะ นี่ขนมปังขาวนะครับ ขนมปังขาวอีกหนึ่งครับ แค่นี้เยอะแล้วครับน้าเนี่ย โอเคเลย ถ้าใช้เครื่องปั่นก็ ใช้เครื่องปั่นก็จะง่ายหน่อยนะครับตีก็จะละเอียดเข้ากันหมดนะครับ ไม่มีเครื่องก็ดีไปอย่างนะครับนะนี่ครับ มันก็จะไม่ละเอียดยิบนะครับ มันก็จะเป็นแนวนี้นะ ผสมออกมาแล้วก็จะไม่แห้งเกินไปไม่ป่นเกินไป ไม่ละเอียดมากนะครับ เนี่ย บีบได้เลยจับขึ้นมาแค่นี้ครับ นี่ครับ จับจีบก็ไม่ต้องกดเยอะครับแบบนี้ครับเข้าพอดี อยู่แล้วฮะ เนี่ย เล็กอะขึ้นหน่อย นี่ครับลงน้ำแตกตัวไวครับแบบนี้ แล้วก็เหยื่อหลากหลายด้วยครับมีทั้งเศษขนมปังลำ เนี่ย เวลาปั้นไปมีตัวเลือกเยอะครับนี่ครับ ยำโล ขนมปังขาว มีหมดครับกินมะผงมะขวิด หอมกลุ่นครับนะแบบนี้ แต่ถ้าเวลาออกหน้างานแล้วถ้าเรา ไม่พอเราก็เติมขนมปังขาวได้นะครับนะ ถ้าล้วนไม่พอขนมปังขาวเติมได้เลยครับ ขนมปังขาวหรือลำเติมได้อีก เสร็จแล้วก็เก็บนะครับนะนะ เก็บเข้าถังเหมือนเดิมครับ ครับนะ เหมือนเดิมครับ ไม่ขึ้นลานะครับ มาใส่ในถังแล้วก็กดไล่นะครับไล่ลม เวลาจะใช้ก็ คุยๆขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปใช้นะครับเอาแค่ไหนแค่นั้นแล้วก็กดไว้เหมือนเดิม สายหน้าดินก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ครับ ผสมแล้วแต่จะเอาจำนวนไหนนะครับ กินทุกปลานะครับตัวนี้ ทดสอบแล้วนะครับ โอเคครับนะแค่นี้ครับ ข้อดีของการผสมมือนะครับนะผสมแบบนี้นะครับคือเหยื่อจะไม่ละเอียดมากนะครับ ถ้าปั่นเครื่องตีเครื่องเหยื่อจะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะ มันจะไม่ ไม่ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ บีบหรือจับจีบอะไรก็ ดีครับแตกตัวไว เวลาลงน้ำแตกตัวไวปลาเข้าดีครับ ถ้าเละไปเราก็สามารถเติมขนมปังหรือลำได้นะครับ ถ้าอยากป่นๆมากๆนะถ้าเกิดว่ามัน มันเหนียวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เติมได้ หรือถ้าแห้งไปเราก็เติมน้ำแค่นั้นครับ ไม่มีอะไร แห้งไม่มีปัญหาครับ แห้งโอเค แต่ถ้าเหนียวไปหรือว่าเละไปอ่ะ ถ้าเราผสมแล้วเละไปอ่ะ เราก็สามารถเพิ่มลำได้ เพิ่ม ขนมปังได้ ขนมปังขาวนะฮะ หน้างานโอเคเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค